รีวิวชีวิตที่ญี่ปุ่น ไปดูกัน อันดับแรกก็คือเดินเยอะมาก คือเดิน
ได้รู้จักการหลงทางมันเป็นยังไง ได้เข้าใจชาวต่างชาติมากขึ้น เพราะตอนนี้ก็เป็นชาวต่างชาติอยู่ที่ญี่ปุ่น เป็นคนไทยในญี่ปุ่น โคตรเข้าใจคนอ่านหนังสือไม่ออก หรือว่าอ่านออกก็ไม่เข้าใจ ได้เป็นคนแปลกๆด้วยนะ เนี่ยสนุกสุด มาญี่ปุ่น มาใช้ชีวิต ได้เรียนรู้ชีวิต ได้รู้จักการเป็นคนแปลกๆ ไม่ได้เจอคนแปลกนะ เป็นคนแปลกๆ ได้รู้จักคำว่าคิดถึงมันเป็นยังไง ได้เพิ่มความรู้ทุกๆเรื่องเลย ความรู้ใหม่ๆเพียบ ได้ออกมาเจออะไรเนี่ย เดินตลอด เดินจนขาลาก เดินคนเดียว มันก็ทำให้รู้ว่าการอยู่คนเดียวมันก็อยู่ได้นะ รู้สึกยังไง ใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้ เก่งมาก ดูเหงาใช่ไหม แต่จริงๆอะไม่เหงาหรอก มีเพื่อนเยอะอยู่ แต่ก็แค่ไม่ได้โชว์เฉยๆ เพื่อนเราก็เยอะมากเลยนะ แต่เราไม่โชว์เฉยๆจริงๆนะ นี่เพื่อนเราที่สวนสาธารณะน้องผีเสื้อ เจอกันบ่อย เจอกันไม่ซ้ำหน้า เพราะน้องตายเร็ว ส่วนน้องแมวก็นานๆเจอที เพราะว่าอันนี้เขาจัดบูธ ดูก็รู้ใช่ไหมว่าแมว แต่จริงมีเยอะกว่านี้ ในน้ำก็มีเพื่อนเรานะ มีปลาตัวเล็กๆเต็มเลย มีหอย มีกุ้ง มีแมงมุมน้ำ น้องน่ารักมาก น้องไม่ค่อยพูดหรอก เนี่ย อันเนี้ยนิ่งสุด น้องหิน หินในน้ำเยอะมาก น้ำใสใช่ไหม ที่ญี่ปุ่นน้ำใสจริงๆนะ นี่ก็คือกุ้ง
นั่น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 คือกุ้ง อุ้ย
เราไม่แน่ใจว่าที่ญี่ปุ่นน่ะทุกที่มีกาเยอะไหม
โอ้บายบาย
แต่ส่วนมากเราก็จะชอบได้ยินเสียงกาบ่อย
โอ้บายบาย
อันนี้เยอะสุดยุง น้องยุงเพียบ บริจาคเลือกให้ยุงกิน นี่ก็น้องเต่า
เออ ถ้าอยู่เมืองไทยหนูโดนกินแล้วนะคะ
ในน้ำมีเต่า
อุ้ยเต่า
น้องมาอาบแดด
บายบาย
นี่เป็นอะไรที่โคตรตื่นเต้นเลย เจอปลาตัวใหญ่ในคลองน้ำ ตัวใหญ่จริงๆ นี่อัดวิดีโอแทบไม่ทัน ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ